สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาแนะนำให้ชมกับ Honda Jazz นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า SV i-VTEC นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ Auto ค่ะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ โครงสร้างหน้าหลังเดิมๆนะคะ เก๋ง ห้า ประตูค่ะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะทุกท่าน เครื่องดีภายในสวย แอร์เย็น ชุดแต่งรอบคันค่ะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี SV i-VTEC Japan นะคะ ดิสหน้าดิสหลังค่ะ เกียร์ Paddle Shift พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีแอร์แบ็กคู่นะคะ รถสวยพร้อมใช้ค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ภายในสวยงามตามนี้นะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อดูรถได้แถวจังหวัดปทุมธานี คลองห้า คลองหลวงนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายพร้อมกับข้อมูลเบื้องต้นใส่ไว้ให้ใต้คลิป หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ สนใจอย่างไรต้องไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ